ลำจ้า เอาเด้อมองเห็นฟ้าเป็นลายปลาโดมันเกือบตาคายน้องคอยถ่ายตาจ้องสองหา หน้าดงกว้างเขาแก่ห่มเหลืองลำเฟืองเอ็นเอียงมาลมมาตองหัวลมล่องตีมาที่ทีใบวีเขากลัวตัวน้องสนาวลมแห้งหนาวใกล้เขียดยามฝนกังวลหัวใจปล่อยไปตามสวง เห็นห่วงเขาลมตีปิ้นไปรักไกลจากแล้วเหมือนเขาจะร่วง ในสวงขาดรักคงแย่คงตายแน่ลมหนาวพัดมา คลำครวญหาพี่ น้องนี้คอยอยู่บ้านนา เฝ้ามือมองหา พี่มาทุกเวลายังคอย กินข้าวแสลง กินแกงนับวันจะกลอย เฝ้านั่งตะลอย ราคาที่คอยแล้วมาลอยเรือ ทนมองไม่คนไปบ่ตาวทนมองไม่คนไปบ่ตาวเจ็บปวดรวดร้าวคือพำใส่น้องลมลงตองใจอ่อนตามลมผสมความหนาวเยือกเย็นมาไกลเข้าไปแล้วแต่ตอนสงกรานต์มาทอดผ้าป่าป่าหน้าทงกวงเป็นเขาจะรวง
มันมาทุกวัน ถา เอาบุญ ไปเด้อ
ในสวงขาดรักคงแย่คงตายแน่ลมหนาวพัดมา คำครวญหาพี่ น้องนี้คอยอยู่บ้านนา เฝ้ามือมองหา พี่มาทุกเวลายังคอย กินข้าวแสลง กินแกงนับวันจะกลอย เฝ้านั่งตะลอย ราคาที่คอยแล้วมาลอยเลื่อนไก่ทนมองไม่คนไปบ่ตาวทนมองไม่คนไปบ่ตาวเจ็บปวดรวดร้าวคือพำใส่น้องลมลงตองใจอ่อนต่ำลมผสมความหนาวเยือกเย็นมาไกลเขาไกลแล้วแต่ตอนสงกรานต์มาทอดผ้าป่าป่าหน้าทุ่งกว้างเป็นเหือบ่คืน กลำกลืนปืนทนเป็นห่วงก้าวออกรวงสวงข้าวแสนตรมพอแต่ข้าวออกรวงทุ่งกว้างข้าวสวยอารามชูช่อแต่พองามงามใกล้หนองน้ำนกน้อยบินจร ผีเสื้อลายหลากมากสีต่างมีสุขกันบินร่อนสาวนายิ่งใจอาวรณ์ยืนใกล้ดอนฟังเสียงลมโชย โอ้ยโอ้ยนอข้าวแต่ก็จะแก่เลืองอายลดไปฟุ้งเฟืองอยู่ในเมืองพบสาวคนงาม นั่งน้ำตารินไหลยิ่งน้อยใจเห็นข้าวอารามสายลมเหมือนเสียงประนามสุดจะห้ามน้ำตาไม่ทันอดทนกันลมหนาวลมทงลมลงสู่ไตใจน้องห่วงชาย ปีกลายน้อพี่ ที่นี้เราเคยสุขสันต์ ดังเมืองสวรรค์ รักกันเหมือนจะกลืนกิน ไปลาไปลาจากนาลืมดิน น้ำตาร่วงริน เฝ้าทวินนับวันคอยพี่มา คอยตั้งตานับเวลาคืนแดด ลืมลงนะพี่ คนที่เฝ้าคอยห่วงแหน ลำบากสุดแสน ห่วงแฟนแสนจะทรมาน ลมวิวพัดเย็นยิ่งเห็นแต่หน้า มองข้าวในนา วันอุราแสนที่ใจตรอมตรอมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณมากนะคะซ้ำนี่แหละจ้า